โอไฮโอโกไซมัส สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็อยู่กับคุโระนะครับ ใน korio shiro Channel วันนี้ก็จะมา เล่นเกมเศรษฐีนะครับ ก็ไงอีเวนต์หลายวันแล้วเนาะ ไออีเวนต์เนี่ย ลูกข่างใช่ไหม ที่มันบอกว่าจะ เรียกว่าไงนะได้ S บวกของมันเนี่ยได้300เพชร ส่วนถ้าเกิดได้ลูกข่างมันเนี่ยจะได้200เพชรนะครับ แล้วก็ ถ้าเกิด เรียกว่าไง ถ้าเกิดได้ S บวก ที่ข้างใน S บวกธรรมดาก็จะได้100เพชร ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มเนาะ เพราะว่าไอกิจกรรมที่มันผ่านมาเนี่ย มันจะให้ ไอเครื่องรางแสงสว่างมันนะครับ อันนึง แล้วก็ ให้เพชร200เพชรนะครับ แต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์ให้นะครับ ก็คือ มันบอกว่าเนี่ย จะมีเนี่ยเอฟเฟกต์ให้ใช่ไหมแป๊บนึงนะ ก็เนี่ย เป็น จากเครื่องรางสุดฮิตอะไรของมันนี่แหละ ซึ่งมันคุ้มนะ เพราะว่ามัน เรียกว่าไงอ่ะ มันสามารถที่ได้เอฟเฟกต์ดีๆได้ ซึ่งวันนี้ก็จะมารวมกันนะครับ คือถ้าเกิดไม่ได้เอฟเฟกต์ดีอ่ะเลิกอ่ะ ก็ขอให้มันได้เอฟเฟกต์ดีๆแล้วกันนะครับ ก็ จะลง S บวกอะไรเหรอ ยังไม่ได้คิดเลยอ่ะ เดี๋ยววันนี้นะ เดี๋ยวก่อนขออะไรนิดนึง มาไอ้จับไม่ได้ดิ เอ้หรือจะจับก่อน โอ้ย ก็จับไอ้นี่แล้วกันเนาะ โหไม่มีอะไรเลย ติด A มาตัวนึงนะครับ กากมากเลย อ๋อใช่แล้วก็ผมอัพไปบวก7แล้วนะครับ ก็จะได้อยู่ไหนวะเนี่ย เนี่ยเป็นมาเป็นภาษาอังกฤษแล้วครับ คือ upping S อะไรของมันเนี่ยแหละ ที่ก็คือ up max นะครับ ก็เก็บไป เก็บได้ไหมโอ้โห เต็ม เต็มก็เต็ม นะครับ อะไรอ่ะ มันไม่มีอะไรมากครับ ไม่ใช่ไม่มีอะไรมากดิเขาบอกว่ามี รวมเลยนะเว้ย โอ้ยพูดแรงไปบ้างไหม ไม่นะก็ อ่ะเป็น เพื่อนชวนมาเนาะ เดี๋ยวค่อยแล้วกันก็ <laughs> เป็นเอาไอ้เครื่องรางสองอันนี้รวมกันได้ S บวก ไม่คุ้ม บ้าเปลือง อันนี้ดีกว่าครับ โอเค ก็ เอาไปหนึ่งนะ กี้ปรับแสงมานะครับ เห็นหรือยังอะ ไปหนึ่งนะครับ เอ๊ะ โอเคครับก็เห็นแล้วครับ เราก็จะมารวมเครื่องราง S บวกกันนะครับโอเค รวมเลยแล้วกันเนาะ นี่เป็นวินาทีที่ประวัติศาสตร์จะได้จดบันทึกไว้ไม่ใช่แล้วก็ รวมเลยครับ ปึกชิง อะไรวะนะเอฟเฟกต์ โอ้ ก็ได้เอฟเฟกต์เพิ่มหนทาง 13% จากทรัพย์สินที่เป็นเจ้าของครับก็ถือว่าใช้ได้ คนนี้ก็อยากที่จะรวมอีกครั้งแหละแต่ว่ามัน นะ ไม่ค่อยอยากจะรวมเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนนะครับผมว่าแค่นี้มันก็ดีแล้วล่ะหูแม่งดูดิ ก็คือนี่ครับ ก็เนี่ยพอเวล7 max ขึ้นมาก็ได้ 340% แล้วก็ เนี่ยแล้วมันมีปุ่มให้รวมอีกครั้งนะครับสำหรับ ต้องการเอฟเฟกต์พิเศษอย่างอื่นอันนี้ก็คือจะใช้งานไม่ใช่ดิไปอัพมันก่อนดีกว่าเนาะ มันอัพติดยากมากนะครับเพราะว่ามันเป็น ของที่เรียกว่าไงอะมันเป็นของที่ มันเป็น S บวกอะก็ใช้ S อัพไปไง S ก็เยอะแล้ว สำเร็จนะครับครั้งแรก มาดูกันนะครับว่ามันจะอัพยากขนาดไหน เอาลูกตาลมลุกไปอัพ เสียงไม่ชัดมือสั่นต้องขออภัยมันตื่นเต้น กับการรวม S บวกนั่นแหละโอ้ย แค่ก็บวกอีกครั้งหนึ่ง สำเร็จโอเค สำเร็จแล้วนะครับ มาบวกกันต่อเลย MNC บวก โห 44,000 แพงเว้ย โอเคสำเร็จแล้วครับก็โอเค4สำเร็จนะครับครั้งที่5มาดูกันครั้งที่5ครั้งที่5นะครับ ใช้ตัวมันเองนั่นแหละอัพ โอเคครับ นี่แหละก็ได้บวก5ครับ มันจะแม็กอยู่แค่นี้แหละ เพราะว่าไม่มีใครที่ไหนเอา S บวกมาอัพให้มันหรอกใช่ไหม ก็แม็กที่5นะครับโอเค ใช้งานห้ามกดปุ่มรวมอีกครั้งหรือว่ามันจะรวมอีกครั้งที่ไหนอันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ไม่อยากจะรวมเอฟเฟกต์ดีแล้ว นี่ก็โอเค ถูกหลอกแม่นึกว่ามีเอฟเฟกต์ดีๆอะไรมาแต่เอาเหอะแค่นี้ก็ดีแล้วผมว่านะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าไม่ดีก็แล้วแต่ เฮ้ยมันเป็น S บวกใช่นะขอขึ้นมาข้างบนแล้วกันเนาะ เลิก เอ้ย ใช้งานลองกดปุ่มผิดแล้วเอฟเฟกต์จะหายนะครับ ความจริงก็ไม่ได้ผิดอะไรมากหรอกแค่นิดเดียวก็โอเค แล้วก็ได้ S บวกมาแล้วนะครับก็ ของครบเนาะ อาจจะมีคนถามว่าทำไมใช้ลูกเต๋าแค่นี้นะครับคือขี้เกียจอัพ นั่นแหละแค่นั้นแหละก็โอเคครับ ก็จะมารีวิวทั้ง S บวกทั้งมากี้เลยแล้วกันเนาะ โอเค ไปลุยโหมด First Class กันเลยดีกว่า
มาเลยมาเลย
แต่ก่อนนะเราต้อง เอาอะไรอีกหรือเปล่านะ อ๋อใช่ใช่ โอเคครับก็ได้การนางฟ้าแล้วแล้วก็ ชวนเพื่อนเลยดีกว่าเนาะ ก็คือไงอะ จะเล่นกับเพื่อนนั่นแหละ อยู่ไหมเนี่ย อยู่ไหมเนี่ย โอ้ ก็นี่นะครับ อะไรเนี่ยความพิเศษของ S บวกก็คือเพิ่มค่าทาน 13% จากทรัพย์สินที่เป็นเจ้าของนะครับแล้วก็ 300% เท่าเดิมอะเอฟเฟกต์เท่าเดิมนะครับ นี่ก็รอเพื่อนอยู่เพื่อนไม่มาเนาะ งานแป๊บนึงนะครับ